นะครับผมวันนี้ผมพาทุกท่านมาชมบ้านนะครับผมนี่บ้านหลังนี้เลยนะครับผมเป็นบ้านพร้อมที่ดินนะครับผมในเนื้อที่ก็110 ตารางวานะครับ110 ตารางวากับราคาแค่ 650,000 บาทนะครับผม 650,000 บาทนะครับที่ตำบล ทุ่งลูกนกนะครับผมอำเภอกำแพงแสนจังหวัดนครปฐมนะครับผมตำบลทุ่งลูกนกอยู่ที่อำเภอกำแพงแสนจังหวัดนครปฐมนะครับผมโฉนดครุฑแดงนะครับผมไฟฟ้าประปาก็ครบหมดแล้วนะครับผมไฟฟ้าประปาก็ครบนะครับผมอยู่ติดถนนสาธารณะด้วยนี่ถนนสาธารณะเนี้ยสองด้านเลยเพื่อนนะครับถนนสาธารณะสองด้านนะครับผมว่ายินดีต้อนรับพี่จำลองนะครับผม นี่เป็นไงบ้างเป็นไงบ้างสบายดีสบายดี <laughs> ยินดีต้อนรับยินดีต้อนรับขอบคุณพี่จำลองนะครับผมนี่ก็เข้าจอเข้าใจมาให้นะครับผมให้กับทางจรูญศักดิ์ขายที่ดินนะครับผมนี่พาทุกท่านมาชมนะครับผมมาชม บ้านพร้อมที่ดินนะครับผมเป็นบ้านพร้อมที่ดินที่ตำบล ทุ่งลูกนกนะครับผมสบายดีครับผมโอเคนะครับผม <laughs> ขอบคุณมากพี่จำลองนะครับอ๋อขอบคุณสำหรับไอติมเย็นๆนี่ไอศครีมไอศครีม เย็นๆอีกหนึ่งแท่งโอ้โหนี่ขอบคุณมากขอบคุณมากหลังจากที่คุณโจก็ส่งหัวใจส้มมาให้นะครับผมนี่ก็ได้รับไอศครีมเย็นๆอีกหนึ่งแท่งคุณอ้นนะครับผมยินดีต้อนรับคุณอ้นด้วยนะครับผม นี่พาทุกท่านมาชมนะครับพาทุกท่านมาชมเป็นบ้านพร้อมที่ดินนะครับผมเป็นบ้านนะครับบ้านพร้อมที่ดินที่ตำบลซาซิมุมนะครับบ้านหลังนี้อยู่ที่ซาซิมุมเอ้ยไม่ใช่อยู่ที่ทุ่งลูกนกพูดไปเรื่อยครับ <laughs> พูดไปเรื่อยเลยนะครับผมอยู่ที่ทุ่งลูกนกนะครับผมกำแพงแสนนครปฐมเพื่อนๆนะครับผมโฉนดคุดแดงอยู่ห่างถนนใหญ่ เส้น346เนี่ยประมาณสัก4 กิโลเมตรแค่นั้นเองนะครับผม346เนี่ยประมาณสัก4 กิโลเมตรนะครับผมนี่บรรยากาศดีนะครับผมตรงนี้บรรยากาศดี นะครับผมนี่ดอกต้นไม้ต้นไม้ดอกมุ้งดอกไม้ปลูกมีแถวสามพรานเปล่าครับคนพักเครื่องเมืองไทยโอ้ผม